เราเดินทางไปถึงคู่ที่ 2 ของรายการครับเพชรริมน่านศิษย์สารวัตรออฟครับจะเจอกับคัมภีร์มงคลเพชรนักชกจากสปป.ลาว 56.5 กิโลกรัม
เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้เปิดหัวคู่แรกของรายการ muaythai battle ในวันนี้ จบลงด้วยผลน็อกครับ
ตาดูดีๆครับ ว่าจะมีแผลหรือเปล่าครับ
สรีระรูปร่างเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะปาดหัวตัวเท่าเลยครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะไม่เคยได้เปรียบใครเลยครับทางด้านเจ้าเพชรริมน่านครับในเรื่องส่วนสูงแต่วันนี้ครับโอ้มาเจอแบบว่าพอฟัดพอเหวี่ยงแบบนี้เดี๋ยวได้ดูดำดูดีแน่ๆครับ
โอ้พยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย เล่นงานบริเวณลำตัวของคัมภีร์แล้วคัมภีร์ทิ้งด้วยหมัด 1-2 คืน ปักด้วยศอกซ้ายเลยครับนี่เลยครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับ อาวุธอันตรายของแกเลยครับศอกซ้ายหน้า
ซ้ายของเป็นศอกของทางด้านเจ้าคัมภีร์เนี่ย ฟันคู่ต่อสู้แตกมาหลายลายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเดินหน้าทันทีเลยครับเพชรริมน่านจิ้มด้วยหมัด 1-2 แม้วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่2พี่น้องขึ้นทำการแข่งขันในวันเดียวกันรายการเดียวกันครับทั้งเพชรริมน่านแล้วก็แสงเทียนน้อยครับ
โอ้พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเลยครับทิ้งด้วยหมัดขวาครับ เพชรริมน่านนั้นชอบอยู่แล้วกับประเภทบูสู้ทรหดอย่างนี้ครับประเภทกล้าแลกกล้าลุยอย่างนี้ครับ
นี่แหละครับสไตล์คล้ายๆกันครับผู้นี้ท้าตีท้าต่อยเหมือนกันครับ ถีบด้วยซ้ายนำเข้ามา เอาละครับคัมภีร์พยายามจะเดินต้อนครับ อาศัยลูกจุกจิกเลยครับเป็นลูกน้ำจิ้มด้วยหมัดขวานำตัว
พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วครับคัมภีร์พยายามจะรอสวนด้วยศอกซ้ายเหมือนหน้าเหมือนกัน ขยับมาลงล่างก่อนโอ้ย คัมภีร์ปักด้วยพยายามจะปักด้วยศอกซ้ายแล้วลงล่างเหมือนกันครับ
ง้างก่อนครับแต่ว่าไม่ถึงครับ เอาละครับและหมัดชุดของท่านคัมภีร์อีกครั้ง เพชรริมน่านจี้เข้าหาไม้พยายามจะถีบซ้ายนำครับ เอาละครับซ้ายตัดลำตัวเอาโดนศอกขวาของท่านคัมภีร์
เอาละครับทักทายมาหนักๆแรงๆเหมือนกันครับศอกของคัมภีร์ ริมน่านพยายามจะล้วงลำตัวด้วยฮุกซ้ายเลยครับเจอแข้งขวา
เอาละครับขยับเข้ามานี่ครับพยายามจะรัวที่หมัดโอ้โหแต่ว่ารุ่นพี่ครับ ดอกเดียวเน้นๆครับ
เตะขวาต่อยขวาพยายามจะลงล่างครับเอาละครับเกลือจิ้มเกลือเลยครับคัมภีร์
เอาละครับพยายามจะชนกันแล้วครับโชว์แสงยานุภาพครับในนาทีนี้เล่นงานไปที่ช่วงล่างบ้างครับหลังจากปล่อยให้รุ่นพี่สับมาอยู่ตลอด
โอ้ย
นี่ครับ
เอาละครับของใครหนักของใครแรงใครยืนระยะดีกว่าครับศอกขวาของคัมภีร์เจอเจาะล่างพยายามจะสวนด้วยหมัด 1-2 ครับ
เอาละครับปักหลักรอครับทางด้านคัมภีร์หาจังหวะอยู่นะครับเกรง ระหว่างด้วยซ้ายหน้า ลวกซ้ายตัดลำตัวเจอศอกสวนเลยครับ
โอ้ย เอาละครับหมัด
เอาละครับเดิน
1-2 ของเพชรริมน่านแล้วลงล่างตามสูตรตามสไตล์ของแกแหละครับ
ต้องชิงจังหวะออกก่อนครับทางด้านเพชรริมน่าน ถีบด้วยซ้ายครับอาศัยความเก่าครับแล้วศอกซ้ายมาอีกแล้วครับ มาอยู่เนืองเนืองครับศอกของทางด้านเจ้าคัมภีร์ครับ ครับวางด้วยแข้งขวา
เพชรริมน่านเบียดเข้าหาแล้วครับเล่นงานบริเวณลำตัวและสลับใบหน้าหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาลุยกันต่อครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับเราจะสามารถพบกันแบบนี้ได้เป็นประจำทุกวันครับ7วันเต็ม max ทางช่อง Spring 26 หรือทางช่องนาว 26 เดิมนี่เองครับหมายเลข 26 ครับ แล้วก็ยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางครับนั่นก็คือทางออนไลน์ของ Max Muay Thai ไม่ว่าจะเป็น Facebook Live ครับ YouTube Live และแอปพลิเคชัน Mobile App ความมันระดับโลกมีให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกวันที่นี่ที่เดียวครับของโลกเอาละครับท่านผู้ชมครับ ยกที่ 2 ลุยกันทันทีครับทางด้านเจ้าคัมภีร์ เอาละครับถีบด้วยซ้ายเป็นฝ่ายฉกฉวยการจังหวะออกก่อนครับของทางด้านเจ้าเพชรริมน่าน คัมภีร์รอจังหวะ2ครับแล้ววงในกดแขน เพชรริมน่านตีก่อนครับฟันด้วยศอกขวา
โอ้ย
เอาละครับเกือบไปแล้วครับประมาทไม่ได้ก็ไม่ปล่อยให้ทางด้านเพชรริมน่านออกอาวุธก่อนครับทางด้านคัมภีร์
โอ้หลวมไม่ได้ครับหลวมแกมีศอกสลับแล้วครับขยับเข้ามาล็อกในเสียบด้วยซ้ายทันทีกดแขนไว้ครับเพชรริมน่านตีด้วยขวาเจอเข่าซ้ายสวนพยายามจะสวนด้วยศอกขวาแล้วครับ
นี่ครับวันนี้มาเน้นจังหวะ2ครับทางด้านคัมภีร์เพชรริมน่านแทงซ้ายแล้วพยายามจะขวางหน้าเสียบเข้ามาคัมภีร์โต้คืนครับ กรรมการชัยนาทหารวิเศษแยกออก
เพชรริมน่านยังคงเดินหน้าต่อครับคัมภีร์พยายามจะสวนด้วยหมัด
เอาละครับ
1-2 เพชรริมน่านล็อกในได้ขวางหน้าดูครับขวางได้แต่ยังตีไม่ถนัดครับ
บุกต่อทันทีไม่รอแล้วครับแต่ว่าทางด้านคัมภีร์สกัดด้วยแข้งขวาวงในเสียบซ้ายครับเพชรริมน่านแล้วขวางหน้าเอาไว้ตีได้ไหมพยายามจะยกแทงเลยครับ โอ้นี่ครับความเร็วครับ
โอ้จังหวะขวางหน้าของแกนี่อันตรายเลยครับแล้วครับคัมภีร์พยายามจะรอสวนด้วยหมัดสวนด้วยศอกแต่เพชรริมน่านล็อกในได้ขวางหน้าเสียบด้วยซ้ายทันที
นี่แหละครับพับสับด้วยศอกซ้าย ต้องเกาะเอาไว้ทางด้านคัมภีร์ โอ้โหทะเลอร์ทะล่าไม่ได้นะครับ ทิ้งด้วยศอกซ้ายเข้ามาเพชรริมน่านจิ้มลำตัว เอาสิครับแม่ศอกต่อศอกฟันด้วยศอกซ้ายบ้างครับทางด้านคัมภีร์
โอ้ย พยายามจะขวางหน้าแล้วครับเพชรริมน่าน ใครหลุดใครหลวมโดนศอกแล้วครับ คัมภีร์ก็มีศอกเพชรริมน่านก็มีศอกเหมือนกันครับเพชรริมน่านเดินหน้าต่อเจอหมัด 1-2 ขยับเข้ามาล็อกในได้ พยายามจะลัดล่างครับคัมภีร์
เอาละครับ ลากออกมากลางเวทีอีกครั้งครับ เพชรริมน่านยังเป็นฝ่ายขยับโอ้โหซ้ายตัดลำตัวอาเลยครับศอกซ้ายของคัมภีร์เสียบด้วยเข่าซ้ายคืนบ้างครับ
โอ้ย
โอ้ย มาแต่ยังทนเลยครับโดนเข้าไปขนาดนี้ที่เป็นคนอื่นร่วงไปแล้วนะครับ
โอ้โหศอกซ้ายของเพชรริมน่านครับเล่นงานคัมภีร์จนหน้าสะบัดเลยครับแต่โอ้แกเฉยๆครับเอาละครับศอกขวามาอีกแล้วครับเพชรริมน่านล็อกในได้ใช้เหลี่ยมช่วย
ครับหักทิ้งลงไปดื้อๆแล้วครับทางด้านเพชรริมน่านศอกซ้ายของคัมภีร์แล้วทิ้งด้วยหมัด 1-2 เพชรริมน่านโอ้โหพยายามจะชวนแลกศอกครับ เอาละครับนักชกจากสปป.ลาวจะเป็นของแสลงของคัมภีร์หรือทางด้านเจ้าเพชรริมน่านหรือไม่ครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นทางด้านเพชรริมน่านครับที่เดินเบียดเข้าใส่ก่อน
โอ้พยายามจะเปิดเกมเข้าหาแล้วครับ ล็อกในได้หมดยกที่2ครับ
muaythai Battle เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตาต่อตาฟันต่อฟันศอกต่อศอกครับเกมการชกของคู่ที่2ของรายการ ในรุ่นพิกัด 56.5 กิโลกรัมระหว่างธนาเพชรริมน่านศิษย์สวัสดิ์ออฟครับ กับคัมภีร์มงคลเพชรจากสปป.ลาวนี่ครับศอกขวาก่อนครับ เล่นงานเข้าไปแล้วพยายามจะสับด้วยศอกซ้ายถ้าเป็นคนอื่นรับรองจมกองฟูกไปแล้วครับแต่ว่านี่เป็นนักชกจากสปป.ลาวครับเจ้าคัมภีร์ โดนแล้วเถียงครับ
โอ้โดนศอกซ้ายจนหน้าสะบัดเลยครับเมื่อกี้
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงยกสุดท้าย3นาทีที่เหลือครับ เดี๋ยวดูครับ เอาละครับขยับทันทีครับทางด้านคัมภีร์
พยายามจะเล่นงานฐานล่างแล้วครับคัมภีร์ทิ้งด้วยหมัด 1-2 พยายามจะเน้นหมัดขวามากขึ้นเลยครับขยับตบด้วยฮุกซ้าย ต่างฝ่ายต่างมีฮุกซ้ายครับดูครับ
เอาละครับไม่เล่นด้วยแล้วครับวงใน มาครับหมัด 1-2 โอ้โหศอกขวามาก็สวนคืนครับ ไล่จีเข้ามาใหม่ครับทางด้านเพชรริมน่านตีด้วยเข่าขวาแต่เจอกำแพงของธนาคัมภีร์กั้นเอาไว้
ยังไม่ผ่อนเกมแล้วครับเพชรริมน่านล็อกในตีด้วยเข่าขวา พยายามจะตั้งกำแพงคาไว้ครับคัมภีร์แต่เพชรริมน่านนั้นไม่สนเลยครับ
ประเภทดื้อยาทั้งคู่แหละครับ เขี่ยล่างเล็กน้อยครับถีบด้วยซ้ายคัมภีร์ทิ้งด้วยหมัด ครับค้ำไว้ไม่เล่นด้วยแล้วครับวงในพยายามจะแลกหมัดครับ ถูกกระแทกโอ้โหจิ้มลำตัวครับเพชรริมน่าน
โอ้โห
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ มาหมัดต่อหมัดแล้วครับ
โอ้ท้าดวลชวนแรกนะครับดูว่าเป็นเกมที่ดุเดือดจริงๆครับเพชรริมน่านล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวา โอ้โหแพ้ชนะไม่รู้ครับต่อยเอาสนุกเลยครับเพชรริมน่าน
โอ้ ครับเสียบด้วยขวาคัมภีร์พยายามจะแทงซ้ายแล้วคาครับ
อย่างเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาล็อกในได้เสียบด้วยเข่าขวาเลยครับเพชรริมน่านตีด้วยเข่าขวา
เมื่อสักครู่นี้ไปเผลอแลกหมัด ต้องเปลี่ยนเกมเป็นเดินจับในเลยครับธนาเพชรริมน่านนะครับหมัด 1-2 ของธนาคัมภีร์อีกครั้งเพชรน่านเหวี่ยงเข้ามาแล้วจับใน เสียบด้วยขวาก่อนครับธนาคัมภีร์ เอาละครับเดิน
เพชรริมน่าน
พุ่งเข้าใส่ครับนำด้วยศอกก่อนครับ แล้วมาอีกแล้วโดนเหมือนกันครับทางด้านเพชรริมน่าน
โอ้ย
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับประมาทไม่ได้ครับหากยังเหลือเวลา
โอ้ ท้าดวลชวนแลกหมัดได้เสียวเลยครับ เพชรริมน่านยังเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาคัมภีร์พยายามจะสวนด้วยหมัดเพชรริมน่านล็อกในได้ หมุนเหลี่ยมตีด้วยเข่าขวาทันที
เอาละครับ โอ้โห ฟัดกันตลอดเวลาครับเดินเข้าหาใหม่ครับเพชรริมน่านจิ้มด้วยหมัด 1-2 พยายามจะชวนทะเลาะครับ
โอ้โห ขยับเข้ามาเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดขวาครับเจอหมัดขวาสวนเสียบด้วยเข่าขวาคืนแล้วล็อกในขวางหน้าเลยครับเพชรริมน่าน
เอาละครับแยกออกครับมาครับทิ้งด้วยหมัด1-2เกี่ยวได้ตัดล่างไม่ลงครับ เป็นมันเสียบเลยครับ เอาละครับโอ้โหมีหมัดมีศอกยังไม่ผ่อนเกมครับทางด้านคัมภีร์
โอ้ยพยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วครับคัมภีร์
เอาละครับ30 วินาทีสุดท้ายครับยังเหลือเวลาให้กับนักชกจากสปป.ลาวครับ ศอกซ้ายเข้ามา พุ่งกระเสียบทิ้งด้วยศอกขวาสกัดเอาไว้ครับธนาคัมภีร์
เพชรริมน่านนั้นหัวไปก่อนเลยครับโอ้โหดูครับ ขยับเข้ามาคัมภีร์พยายามจะสวนด้วยหมัด 1-2 ล็อกในได้เสียบด้วยเข่าซ้ายทันทีครับเพชรริมน่าน
โอ้โหแต่ใจคอคัมภีร์ก็พยายามจะกดรุ่นพี่ให้ได้ครับพุ่งเข้าใส่เลยครับทั้งเข่าทั้งศอกจิ้มด้วยหมัดขวาตามด้วยฮุกซ้าย โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ฟันยางกระเด็นออกจากปากครับทางด้านเจ้าเพชรริมน่าน โอ้โหลุยต่อแต่หมดยกซะก่อนครับเอาละครับท่านผู้ชมครับครบ3ยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในคู่ที่2ของรายการนักชกไทยกับนักชกจากสปป.ลาวครับ ดูครับ ช่วงเวลา30กว่าวิครับท่านผู้ชมครับที่ทั้งคู่ปักหลักแลกหมัดแลกศอกกันนี่ครับพยายามจะยืนกันใกล้ๆครับซดกันเลยครับ พี่ทีน้องทีครับ แล้วจังหวะพยายามจะโยนเข่าเข้าไปแต่ว่าเจอเข่าซ้ายของทางด้านคัมภีร์สกัดกั้นเอาไว้ และนี่ครับปังเข้าไปครับโอ้โหแต่ไม่หล่นครับ และนี่ครับพยายามจะพุ่งมาทั้งเข่าและศอกพร้อมกันครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปลุ้นฟังคำตัดสินบนเวทีก่อนครับ
The first war, no retreat, no surrender, and now let's check out Battle Life.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. Battle for Blue and Red Corner Max Muay Thai Mobile App.
Blue and red corner reaches 90 degrees Celsius, get 5,000 baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red corner, และผู้ที่ได้รับการชูมือครับได้แก่นักชกจากประเทศไทยในมุมแดงครับเพชรริมน่านศิษย์สารวัตรออฟเป็นฝ่ายเอาชนะไปอย่างสุดมันครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพักกันสักครู่นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้า You don't go anywhere. We be right back at the short break. This is Muay Thai Battle.